อ่าสวัสดีนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปที่สามนะคะ ซึ่งคลิปที่สามเนี่ยก็จะพูดในเรื่องของเนื้อหาของสถานการณ์ทางการตลาดนะคะ ซึ่งสถานการณ์ทางการตลาดเนี่ยพูดง่ายๆนะคะ มันก็คือสภาวะนะคะทางการตลาดที่เป็นอยู่นะคะในปัจจุบันนะคะที่เป็นอยู่ในปัจจุบันอันเกิดจากปัจจัยต่างๆนะคะที่แวดล้อมนะคะอยู่ในขณะนั้น หรือเราจะเรียกง่ายๆก็คือสิ่งแวดล้อมทางการตลาดอ่าเข้าใจแล้วใช่ไหมหัวข้อที่เราจะเรียนต่อไปก็คือคำว่าสิ่งแวดล้อมนะคะทางการตลาด มาดูกันว่าสิ่งแวดล้อมทางการตลาดเนี่ยคืออะไรนะคะสิ่งแวดล้อมทางการตลาดก็คือปัจจัยภายในและภายนอกนะคะที่ทำไมคะส่งผลกระทบนะคะต่อการดำเนินงานทางการตลาดนะคะของธุรกิจนะคะซึ่งก็ประกอบไปด้วยปัจจัยภายในองค์การนะคะแล้วก็คือปัจจัยภายนอก ปัจจัยภายในองค์การนะคะหัวข้อแรกนะคะปัจจัยภายในองค์การเนี่ยนะคะก็คือสิ่งที่มันทำไมคะอยู่ในองค์การนะมันควบคุมได้นะคะมันอยู่ในองค์การของเราอ่ะมันอยู่ในธุรกิจของเราอ่ะเราควบคุมมันได้นะคะซึ่งนะคะเราสามารถทำไมคะพัฒนามันได้นะคะทำให้มันดีขึ้นได้นะคะอ่าเราควบคุมมันได้เราสร้างมันได้นะคะเราจัดการมันได้เราวางแผนได้นะคะมีอะไรบ้างหนึ่งก็คือส่วนผสมทางการตลาดนะคะส่วนผสมทางการตลาดที่เราเรียกว่า สี่ พี นะคะผลิตภัณฑ์นะคะราคาการจัดจำหน่ายการส่งเสริมการตลาดนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เราสามารถทำไมคะสร้างมันขึ้นมาได้ผลิตภัณฑ์นะคะมายังไงเราก็เอาความต้องการนะคะของผู้บริโภคนะคะมาศึกษาวิเคราะห์วิจัยเอาข้อมูลต่างๆมาแล้วเราก็นำมาผลิตนะคะเป็นผลิตภัณฑ์พอเราผลิตเป็นผลิตภัณฑ์แล้วเรามีต้นทุนในการผลิตไหมล่ะมีนะต้นทุนค่าวัตถุดิบค่าเครื่องจักรค่าแรงงานค่าสาธารณูปโภคเนี่ยเราก็ต้องนำมาคำนวณนะคะให้กลายเป็นราคานะคะพอเรากำหนดราคาได้แล้วนะคะเราจะทำยังไงล่ะให้สินค้าของเราเนี่ยหรือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไปถึงมือผู้บริโภคให้ทันกับความต้องการของเขามันก็จะต้องใช้ช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะสินค้าซึ่ง ใครเป็นคนกำหนดให้เราคะ ก็เรานี่แหละนะคะ จะเป็นคนกำหนดเองนะคะ ว่าเราจะขายยังไง เอาอย่างเช่นขายจากอะไรคะ ผู้ผลิตก็คือตัวเรา แล้วก็ไปสู่ผู้บริโภคนะคะ ที่เป็นผู้ซื้อซื้อโดยตรงเลยได้ไหมนะคะ หรือเราจะขายผ่านใครคะ คนกลางนะคะ ขายผ่านพ่อค้าส่งพ่อค้าปลีก เขาก็จะมีหน้าที่มาเอาสินค้าจากเราที่เป็นผู้ผลิต แล้วก็นำไปขาย ถ้าเป็นพ่อค้าค้าส่งก็ขายไปให้พ่อค้าปลีก แล้วพ่อค้าปลีกก็ขายให้ผู้บริโภค แต่ถ้าเป็นอะไรคะ ผู้พ่อค้าปลีกเลยมาซื้อกับเราได้ไหม ได้นะคะ มาซื้อกับเราไม่ไปซื้อกับตัวแทน พ่อค้าส่งมาซื้อกับเราก็ได้ แล้วก็ไปขายให้กับ ผู้บริโภคได้ไหม ได้นะคะ เนี่ยเรากำหนดเส้นทางได้เลยนะคะ ในเรื่องของช่องทางการกระจายสินค้าหรือว่าการจัดจำหน่าย ต่อมานะคะ ก็คือเรื่องของการส่งเสริมการตลาด ในการส่งเสริมการตลาดเนี่ย มันก็จะมีอะไรคะ โฆษณาประชาสัมพันธ์ การใช้พนักงานขาย แล้วก็การส่งเสริมการขาย เรากำหนดได้ไหม ได้ เราจะทำโฆษณาอะไรล่ะ ทีวีได้ไหม ได้ วิทยุได้ไหม ได้ ป้ายบิลบอร์ดได้ไหม ได้ แผ่นพับโบรชัวร์ได้ไหม ได้ เราสามารถกำหนดขึ้นมาได้เลยนะคะ หรือเราจะทำการประชาสัมพันธ์นะคะ เอ่อ เพื่อทำการทำไมคะ แจ้งข่าวสารให้ผู้บริโภครับรู้ เราสามารถทำได้ไหม ก็สามารถทำได้ ควบคุมได้ไหม คิดเองได้ไหม เลือกเองได้ไหมว่าจะทำการประชาสัมพันธ์ยังไง ก็สามารถทำได้นะคะ อ้าว แล้วใช้พนักงานขายล่ะ พนักงานขายก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นพนักงานของเราถูกไหมคะ เราสามารถกำหนดกฎเกณฑ์วางแผนให้เขาดำเนินงานตามที่เราสั่งได้ไหม ก็ต้องตอบว่าได้นะคะ แล้วก็เรื่องของการส่งเสริมการขาย ลดแลกแจกแถมชิงโชคนะคะ พวกนี้ก็คือสิ่งที่เราทำไมคะกำหนดขึ้นมา เพราะฉะนั้นมันเป็นปัจจัยภายในเรากำหนดขึ้นมาเองได้นะคะ ควบคุมได้นะคะ ต่อมาก็คือนโยบายนะคะ การบริหารของบริษัท มันก็หมายถึงหลักและก็วิธีการปฏิบัติ หรือว่าแนวทางนะคะ ในการปฏิบัตินะคะ ซึ่งเราต้องวางแนวทางให้พนักงานทุกคนนะคะ ปฏิบัติเป็นไปตามกฎระเบียบและวิธีการของกิจการไหมคะ ก็เราเป็นคนคิด เราเป็นคนวางนโยบาย เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องปฏิบัติตามนะคะ ต่อมาผู้บริหารและก็พนักงาน อันนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยภายในเหมือนกันนะคะ ซึ่งนะคะก็บอกอยู่แล้ว ก็มันอยู่ในองค์การนะ ผู้บริหารคือใคร พนักงานคือใคร ต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่ตั้งไว้ไหมคะ ก็ต้อง เราควบคุมได้ไหม ได้นะคะ ต่อมาสิ่งแวดล้อมภายนอก สิ่งแวดล้อมภายนอกเนี่ย ก็ในเมื่อบอกว่าภายนอกมันอยู่ที่ไหนคะ ข้างในหรือข้างนอก มันก็อยู่ข้างนอกองค์การถูกไหมคะเราควบคุมมันได้ไหมบอกเลยว่าไม่ได้แต่เราสามารถปรับเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ดำเนินการตามนะคะตามนั้นได้ไหม ก็ได้ นะคะไม่ใช่ไม่ได้นะคะซึ่งเราก็แบ่งออกเป็นสองอย่างก็คือจุลภาคแล้วก็มหภาคสิ่งแวดล้อมจุลภาคคือตัวแปรต่างๆที่อยู่ใกล้ชิดรอบๆกิจการแต่มันส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานทางการตลาดเช่นผู้จำหน่ายวัตถุดิบ เราน่ะกำหนดแล้วนะคะว่าเราอะต้องการวัตถุดิบยังไงแบบไหน นะคะเขาต้องจัดทำจัดหาให้เราถูกไหมคะแต่บางครั้งมันอาจเกิดการคลาดเคลื่อนได้ไหม นะคะมันสามารถถ้ายิ่งเป็นทางด้านการเกษตรเนี่ยเราไม่สามารถกำหนดได้เลย ถามว่า ดินฟ้าอากาศเนี่ยแต่ละที่เหมือนกันไหมมันต้องบอกว่าไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นวัตถุดิบที่ผลิตออกมาเนี่ยเราสามารถบอกมันได้ไหมว่า จะต้องลูกเท่ากันน้ำหนักเท่ากัน ใบเท่ากัน คุณภาพเท่ากันเราสามารถกำหนดได้ไหมไม่ได้นะคะแต่เราคัดแยกได้ไหมบอกว่าได้ นะคะแต่ราคาต่างกันไหมต่างนะคะทุเรียนลูกเล็กลูกใหญ่ ลูกใหญ่ก็จะแพงกว่าลูกเล็กถูกไหมคะ เอออย่างเงี้ยนะคะ อ่าต่อมาคู่แข่งขัน บอกแล้วว่าการทำธุรกิจเนี่ย อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะขนาดเล็กขนาดใหญ่เป็นไงคะ คู่แข่งขันเยอะไหม เยอะเอาง่ายๆขายลูกชิ้น ลูกชิ้นทอดเยอะไหมคะลูก ผู้ประกอบการเยอะไหมเออกี่เจ้ามีลูกชิ้นทอดแล้วไม่พอมีลูกชิ้นนึ่งไหมมีมีลูกชิ้นปิ้งไหมมี เออ คู่แข่งขันหนีไม่พ้น นะคะหนีไม่พ้นแล้วเราก็ไม่สามารถควบคุมเขาได้แต่ละคนเป็นไงมีสูตรเป็นของตัวเองไหมคะน้ำจิ้มมีสูตรเป็นของตัวเองไหมเออนะคะวิธีการจัดวางเป็นยังไงนะคะต่างกันไหมนะคะของเครื่องเคียงนะบางเจ้าให้กะหล่ำปีบางเจ้าให้แตงถูกไหมคะบางเจ้าให้ผักชีบางเจ้าให้ทั้งสามอย่างเลยเออนะคะอ่าต่อมาคนกลางทางการตลาดก็คือผู้ที่ทำหน้าที่นะคะในการสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของการขายแล้วก็การกระจายสินค้าเพื่อที่จะทำให้สินค้าของเราเนี่ยไปถึงมือผู้บริโภคให้ทำไมคะให้เร็วที่สุดนะคะอ้าวนะคะต่อมานะคะอะไรต่อมาก็คือเรื่องของตลาด นะเรากำหนดไม่ได้ตลาดเนี่ยเมื่อกี้เราเรียนในคลิปที่สองไปแล้วคือสถานที่แต่ในทางการตลาดมันคือลูกค้าเรากำหนดได้ไหมว่าลูกค้าเนี่ยจะต้องมาซื้อสินค้าของเรา ไม่ได้นะ เขามีความคิด เขามีเงิน เขามีอำนาจซื้อ เขามีสิทธิ์ที่จะเลือกหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ถ้าสินค้าเราไม่ดีจริงนะคะ เขาก็ไม่ซื้อของเรา นะคะ ถ้าสินค้าเราไม่มีคุณภาพ ไม่ได้มาตรฐาน มันก็ขายไม่ได้ ลูกค้าก็ไม่ซื้อนะคะ ต่อมาก็คือเรื่องของกลุ่มผลประโยชน์นะคะ เขาบอกว่าก็หมายถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการดำเนินธุรกิจนะคะ อย่างเช่นรัฐบาล สื่อมวลชน ชุมชนต่างๆ พวกนี้นะคะ ได้รับผลประโยชน์แล้ว ก็ยังกลายเป็นผู้เสียนะคะ ผลประโยชน์ในการดำเนินธุรกิจด้วย บางครั้งเนี่ยเราทำธุรกิจแล้วไม่สามารถนะคะ เข้ากับชุมชนได้ นะคะ ความคิดเห็นของเราต่างไปจากชุมชน มันก็เกิดการต่อต้าน หรือรัฐบาลออกกฎมาตรการต่างๆ แล้วเราไม่ปฏิบัติตาม เราจะอยู่ได้ไหมคะ ต้องตอบเลยว่าอยู่ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือสิ่งแวดล้อมจุลภาคนะคะ ต่อมาสิ่งแวดล้อมระดับมหภาค ก็หมายถึงว่าปัจจัยนะคะ ที่มีผลต่อการดำเนินงานของธุรกิจ แล้วเราไม่สามารถควบคุมได้เลยนะคะ อย่างเช่นเรื่องประชากรนะคะ ประชากรศาสตร์นะคะ ประชากรเนี่ยพูดง่ายๆ มันก็คือเรื่องของ เอ่อผู้บริโภคหรือว่าผู้ซื้อนั่นเองนะคะ การเพิ่มขึ้นแล้วก็การลดลงนะคะ เขาบอกว่าต่อไปเนี่ยประชากรของประเทศไทยเนี่ยจะเข้าสู่ เอ่อ กลุ่มที่ใหญ่ที่สุดก็คือกลุ่มของผู้สูงวัย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเล็งไปดูว่าเฮ้ยผู้สูงวัยมีจำนวนเท่าไหร่ สินค้าที่เขาต้องการมีอะไร ใช่ไหมคะ เราก็ต้องพยายามศึกษาแล้วก็หาข้อมูลนะคะ พวกนี้ด้วยนะคะ เห็นไหมว่าการเพิ่มขึ้นลดลงของประชากรเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมได้นะคะ มันทำให้เกิดผลเสียต่อเราด้วยซ้ำนะคะ ต่อมาคือการลดลงนะคะของการเกิดนะคะ บอกแล้วว่าสังคมผู้สูงวัยสูงเยอะขึ้น จะมีคนแก่มากขึ้น อัตราการเกิดลดลงนะคะ ผู้คนก็คือจะมีลูกจำนวนทำไมคะ ลดลงน้อยลงด้วยเรื่องของค่าครองชีพ ค่าใช้จ่าย การหารายได้อย่างเงี้ยนะคะ มัน มันน้อยนะคะ รายได้มันน้อย คนก็ไม่อยากที่จะมีลูกเยอะนะคะ อ่า ต่อมาก็คืออายุของประชากรนะคะ อายุของประชากรก็มีผลนะคะ การเปลี่ยนแปลงลักษณะของครอบครัว เมื่อก่อนครอบครัวของคนไทยเนี่ยจะเป็นลักษณะก็คือครอบครัวใหญ่ครอบครัวขยาย ในบ้านเนี่ยก็จะมีปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาเต็มไปหมดนะคะ แต่ในปัจจุบันนี้มันกลายเป็นครอบครัวเดี่ยว ก็คือเป็นเฉพาะแค่ สามีภรรยา หรือไม่สามีภรรยาและลูกอย่างเงี้ยเราเรียกว่าครอบครัวเดี่ยวนะคะ แล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะทางภูมิศาสตร์ของประชากรการย้ายถิ่นฐานนะคะ เข้ามาสู่จากชนบทเข้ามาสู่ในตัวเมืองนะคะ พวกนี้รายได้ของครัวเรือน อันนี้ก็มีผลนะคะ เหมือนกันมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ต่อมาสิ่งแวดล้อมทางเศรษฐกิจนะคะ ก็หมายถึงว่าความผันแปร อย่างเช่นตอนนี้เกิดสภาวะนะ เกิดโรคระบาดนะคะ คนตกงานเยอะนะคะ ประชากรก็ไม่มีรายได้ มีแต่รายจ่าย เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจนะคะ การจับจ่ายใช้สอยการซื้อหานะคะ มันก็ทำไมคะ น้อยลงฝืดเคืองนะคะ แล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาตินะคะ เขาบอกว่าทรัพยากรทางธรรมชาตินะคะ เมื่อคนมีจำนวนมากขึ้นนะคะ การใช้นะคะ ทรัพยากรทางธรรมชาติมันก็เยอะ มันก็ลดลงนะคะ อย่างเช่นเมื่อก่อนประเทศไทยมีภูเขาเยอะ อย่างเช่นตอนที่ครูเป็นเด็กเนี่ยนะคะ มาจากกรุงเทพมาโคราช เมื่อก่อนครูเป็นคนเด็กกรุงเทพนะ ครูเรียนอยู่ที่กรุงเทพ เวลามาโคราชทีนึงเนี่ย โอ้โห ภูเขาเต็มไปหมด มองมานะคะ โอ้โห สดชื่นชี้ดูภูเขาตั้งแต่ไหนคะ ตั้งแต่สระบุรีมาเลยนะคะ ยาวมาเลยนะคะ มาเขาใหญ่ เขายายเที่ยง เขาพริก ต่างๆนานา โอ้เยอะแยะไปหมด เรียงรายเต็มไปหมดนะคะ ปัจจุบันนี้เป็นไงคะ ไม่มีนะ ภูเขาลดน้อยลงนะคะ แถวสระบุรีก็ทลายภูเขาลูกเล็กลูกน้อยนะคะ เพื่อเอาอะไรคะ หินอ่อนนะคะ มาใช้ในการทำไมคะ ตกแต่งอาคารสถานที่นะคะ มันก็ทำให้ภูเขาเนี่ย หรือว่าทรัพยากรทางธรรมชาติเนี่ยลดน้อยลงไป แล้วก็เรื่องของ สภาพอากาศนะคะ อ่า อากาศร้อนร้อนผิดปกติ ร้อนเกิน ร้อนมาก ฝนตกไม่ต้องตามฤดูกาล อากาศหนาวหายไป จากที่เคยมี สาม เดือนเหลือเพียงแค่ สิบ วันอย่างเงี้ยนะคะ เราไม่สามารถกำหนดได้นะคะ อ่า มันก็ทำให้เกิดอะไรคะ การขาดแคลนวัตถุดิบ ต้นทุนพลังงานสูงขึ้น สิ่งแวดล้อมเป็นพิษนะคะ พวกเนี้ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ต่อมาก็คือสิ่งแวดล้อมทางเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งสิ่งแวดล้อมทางเทคโนโลยี ถามว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆไหม เราต้องบอกเลยว่าขึ้นเรื่อยๆจนเราตามไม่ทัน นะคะ การที่มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วย เอ่อ เข้ามามันก็ดีนะคะ แต่ถามว่า เอ่อ มันช่วยแล้วเราเนี่ยกำหนดได้ไหมว่า เฮ้ย แกห้ามคิดนะ ห้ามคิดนะ ฉันจะทำนาโดยใช้คนใช้ควายเหมือนเดิม ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะคะ แต่เราไปห้ามนายทุนได้ไหมว่าห้ามนะ ห้ามทำรถไถมาขาย ห้ามทำรถ เกี่ยวข้าวมาขาย ห้ามทำเครื่องสีข้าวมาขาย เราห้ามเขาได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ อ่านะคะ ต่อมาคือสิ่งแวดล้อมทางการเมืองแล้วก็กฎหมายนะคะ เรายิ่งเข้ายิ่งทำอะไรไม่ได้ใหญ่เลยนะคะ เพราะอะไรคะ กฎหมายเป็นสิ่งที่เรา มันเป็นแนวทางในการที่ทำให้คนเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้ โดยทุกคนต้องมีกฎมีระเบียบให้ต้องทำไมคะ ปฏิบัติ นะคะ ให้ต้องปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่ต้องปฏิบัติตาม เราควบคุมมันไม่ได้นะคะ แล้วก็เรื่องของสังคมแล้วก็วัฒนธรรม คนไทยนะคะ มีประเพณีนะคะ มีขนบธรรมเนียมที่ยึดถือกันมานานนะคะ เพราะฉะนั้นคนไทยเนี่ยนะคะ ก็จะยึดถือขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็มีการสืบต่อกันมานะ เราไม่สามารถไปทำไมคะ ลบหลู่นะคะ หรือว่าไปทำลายความเชื่อนะคะ ในสิ่งเหล่านี้นะคะ ของเขานะคะ อ่า ต่อมานะคะ เรื่องของการวิเคราะห์สถานการณ์ทางการตลาด อ้าว การวิเคราะห์สถานการณ์ทางการตลาดที่เราเรียกว่า สวอต สวอต จะมีอยู่อะไรคะ เอส ดับเบิลยู โอ ที นะคะ ซึ่งเป็นการวิเคราะห์ในเรื่องของสภาพแวดล้อมภายนอกภายในนะคะ อ่า ซึ่งก็ประกอบไปด้วยจุดแข็งนะคะ จุดแข็งก็คือข้อดีนะคะ ข้อดี ข้อเด่นนะคะ ของกิจการ จุดอ่อนนะคะ ก็คือศักยภาพ ความสามารถภาพลักษณ์ที่เป็นไปในทางลบนะคะ หรือว่าจุดด้อยนะคะ หรือว่าจุดที่ไม่ดีนะคะ ของกิจการ โอกาสนะคะ ก็คือสิ่งที่เอื้ออำนวยนะคะ ในการดำเนินงานนะคะ ให้องค์การนั้นบรรลุวัตถุประสงค์นะคะ ช่วยให้มีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาที่ดีขึ้น อุปสรรคนะคะ ก็คือสิ่งที่คอยขัดขวางนะคะ ในการดำเนินงานนะคะ ขององค์การของกิจการนั้นนะคะ ไม่ให้บรรลุวัตถุประสงค์นะคะ อ้าว คลิปที่สามแล้วนะคะ พอจะเข้าใจกันบ้างไหมเนาะนะคะ อ่า นะคะ อ่า วันนี้นะคะ ก็จบในคลิปที่ คลิปที่สามแล้วเรื่องของอะไรคะ สถานการณ์ทางการตลาด ซึ่งก็จะมีเรื่องของปัจจัยสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่เกี่ยวข้องนะคะ ภายนอกภายใน แล้วก็เรื่องของการวิเคราะห์นะคะ อ่า นะคะ สวอต นะคะ อ่า ถ้าไม่มีอะไรที่ ยุ่งยากวุ่นวายหรือว่าไม่เข้าใจนะคะนักศึกษา เอ่อยังไงดีอ่ะโอ้ยพูดวนไปวนมานะคะสับสนนิดหน่อยนะคะถ้าไม่มีอะไรแล้วก็บ๊ายบาย